คำสอนพระสิ้นคิดพี่น้องก่อนที่เข้าไปรับชมขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม
จริงไหม ไอ้นี่ก็เสียเงินอีกแล้ว
ต้องกิน
นะ
ต้องกิน
นะ ถ้ากูตีหัวมันดีก็มึงดีหมดแล้วล่ะ ฮะ
กลัวผี
เกิดผัวตายทำไง
นะ
ผัวตายแล้วอยู่คนเดียวทำไง
ก็ปฏิบัติของหลวงตาอยู่2 ปีเนี่ย
มึงรู้ไหม มันต้องสู้ กูไม่ได้ ย้ำมัน
นี่ก็ auto แล้วนะครับเนี่ย auto แต่
ขนาดนั้นแล้วมึงดูแล้วพวกอีจงอีเจนเนี่ยเป็นอย่างนั้นแหละกูว่างั้นแหละ
เข้าก็ไม่จริง
มันก็เป็นอย่างนั้นนะมึงอย่าไปพูดถึงเขาเลย ถ้าผีมันมาเข้าคนได้นะ มันก็คงเข้าทุกอย่างได้อะ ฮะ ฮะ จริงไหมล่ะบอกว่ามาเข้ากูสิ ฮะ เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย มี ลูกคนหนึ่งตายกูมาอยู่ใหม่ๆ เขาตายลูกเขาตายลูกหมอเมืองอุบล เขาก็เลยเอาลูกเขาเนี่ยห่อผ้าขาวใส่รถมาถวายหลวงตาประเคนอยู่ตรงนั้น กูก็เลยรับประเคน กูจะทำยังไงกูก็เลยให้ทิศปูเมื่อก่อนครูบาปูยังไม่ได้บวช ฝังไว้นะตรงทางขึ้น บันไดกูนะ ลูกศิษย์กูเนี่ยโอ้โหจะอยู่กับกูจนวันตาย วันนั้น5 โมงกว่าๆเนี่ยหายเกลี้ยงเลยเหลือกูคนเดียว นะ กูก็เลยสบายไป นะ พอกลางค่ำกลางคืนมาเนี่ยไม่มีใครมารบกวน กูก็เลยสบาย ความกลัวจังหาก จิตนี้มันสร้างความกลัวสร้างทุกอย่าง นั่นเขาเรียกอุปทาน เหมือนเราเหยียบเชือกนึกว่างูเนี่ยกระโดดโยง นะ เหมือนเราเหยียบงูเนี่ย นึกว่าเชือกก็เฉย นะเนี่ยเรื่องของจิตมันเป็นอย่างนี้ นะ
ต้องสติอย่างเดียว
มันยังไม่ได้หรอกต้องฝึก ทำไมกูต้องไปอยู่ถ้ำคนเดียว พวกที่อ่านหนังสือมาเยอะๆไอ้พวกที่ว่าปฏิบัติธรรมมาเยอะๆมึงกล้าไปอยู่คนเดียวสัก2 ปีไหมอยู่ถ้ำ ฮะ
หลอน
กูเนี่ย ไปทดสอบมาหมด ทั้งความอดอยากทั้งไม่มีกิน ทั้งไปอยู่เดียวดายมีแต่เทียน เล่มเดียวจุด แค่นั้นแหละนั่งดูมัน นะ ถ้ำที่กูไปอยู่เนี่ยกูจะไปวันที่23เนี่ยถ้ำนก เดินจากตีนเขาไปอยู่ถ้ำน่ะ3 กิโลอ่ะ แล้วจากตีนเขาเข้าหมู่บ้านก็เป็นกิโลอ่ะเมื่อก่อนกิโลกว่า นะ คิดดูกูจะไปอยู่โดดเดียวขนาดไหน ฮะ แล้วมึงจะเห็นอะไรล่ะ เห็นความหวาดกลัวเห็นความเหงาเห็นความคิดสารพัด นะไม่ใช่ไปอยู่วันสองวันแล้วอยู่เป็นปี2 ปี แล้วไปอยู่ทำไมอ่ะ กูอยากให้9 ประโยคเนี่ย10 ประโยคก็ตามเนี่ยพวกเรียนเนี่ยไปลองไปอยู่คนเดียวลองดู วัดนี้ดูสิมึงจะอยู่ได้ไหม ฮะไอ้ที่สอนทางเจ้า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 กันอยู่นี่มา พระกรรมฐานภาคปฏิบัติเนี่ยเหมือนนักรบเหมือนทหารไม่เคยอ่ะจบมาเป็นนายพลไม่เคยรบเลย ฮะ มันต่างกันนะ ฮะ พี่จะบอกให้ พระกรรมฐานเนี่ยอย่างพวกกูเนี่ยบางวันเนี่ย10 วันค่อยฉันหนหนึ่ง ฮะ ไม่ใช่ไม่มีกินนะมีกินแต่ไม่กิน ฮะ กูเนี่ยน้ำหนัก87เหลืออยู่42 โลอ่ะ4 เดือน3 เดือนเนี่ยอดข้าวเนี่ย มันได้อะไรล่ะได้ความอดทนได้ความในขันติ นะ ได้สติปัญญา ได้กำลังใจ ฮะ ทำลายความกลัวทำลายความทุกสิ่งทุกอย่างพวกมึงก็มีแต่อยากมีอยากได้นู่นได้นี่ แต่นี่ทิ้งแม้กระทั่งตัวเอง เอาสิ ฮะ เมื่อก่อนกูก็หล่อปอมันไอ้นี่แหละ ฮะ จริงไหมล่ะเท่ นะ มึงลองดูดิมาใส่ชุดเดียวดิตลอดปีตลอดชาติ ฮะ มีกฎกับบาทนั่นแหละมีสติปัญญามีศีลนี่แหละเป็นอาวุธ ฮะ มันถึงกราบหัวใจตัวเองได้ ฮะ ไม่ใช่มาพูดเล่นๆนะอนาคตกูนะ จริงไหม
ครับ
กูมีครอบครัวมีบ้านมีทุกอย่าง ฮะ กูโง่ขนาดที่ไม่รู้จักความที่จะทิ้งตัวเองบ้าขนาดนั้นเลยแต่ไม่ใช่ เห็นไหม หวังอะไรหวังศีลหวังธรรมหวังค้นพบสัจธรรม ฮะ ก้าวเดินออกมา ฮะ เต็มไปด้วยน้ำตา ฮะอาบแก้ม จะบอกให้ กว่าจะมาเป็นพระสิ้นคิดเนี่ยเอาชีวิตแลก นะ แล้วมึงอยากเดินตามรอยกูมึงก็ต้องทิ้งตัวมึง ฮะ ถ้ามึงอยากเดินตามรอยพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์นะเว้ย ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาคนขี้ขลาดนะ ไม่ใช่ไปรอให้คนนั้นโดนบันดาลคนนี้เห็นไหม เห็นไหมทุกวันนี้กูให้มึงรวยมึงมากราบกูมึงจะรวยรูขี้ ฮะ งั้นมึงไม่ต้องทำงานสิ ฮะ พระองค์นั้นโกหก ขี้โม้ นะ ไม่มีใครมาดลบันดาลให้มึงรวยมึงจนมึงดีมึงชั่วได้หรอก มีแต่สิ่งที่บริกรรมความดีอะไรที่มึงสร้างขึ้นมาเองนั้น ฮะ ทำไม ไม่มีประโยชน์หาอะไรล่ะตอนเนี้ย
ลดเสียง
ฮะ แสวงหาอะไรกันอยู่อะ ฮะ สิ่งที่ได้คือสิ่งเดียวกัน ผลสุดท้ายแล้วคือไม่ได้อะไรเลย ฮะ ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจเพื่อหาเงินตลอดชีวิตนะ ฮะแล้วก็ทุ่มเทเงินตลอดชีวิตเพื่อมารักษาชีวิตนี่นะ <laughs> ฮะ ไม่พอค่าหมอเลยซ้ำไป ฮะ
ไม่พอ
ไม่พอ
ฮะ จะบอกให้ ไม่มีทาง มึงไม่มีวันเอาชนะความเกิดแก่เจ็บตายได้หรอก ฮะ มึงจะไปผ่าหน้าไปดึงยังไงอย่างเงี้ย ข้างในมึงเปลี่ยนไม่ได้หรอก ฮะ ไม่จะบอกให้ ไงก็ตาย นะ เห็นไหมพุทธเจ้าบอกความตายของเรามันยั่งยืนแล้วเห็นไหม นี่อนาคตเราคือความตาย หลวงตาไม่เคยพูดว่าตายก็เอาอะไรไปไม่ได้ ไม่ได้พูดอย่างนั้น แต่อนาคตคือความตาย แต่เราเนี่ยจะตายยังไง ตอนมีชีวิตอยู่จะทำยังไง ฮะ ฮะ เห็นไหมคนก็มาว่าโอ้ยหลวงตาหน้าตาดีเนาะหล่อเนาะเมื่อก่อนกูหล่อยิ่งกว่านี้ ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วมึงเห็นไหม ฮะ ฮะ เห็นไหมได้หอบปีกมาเนี่ยเห็นไหม ฮะ เห็นไหม ลองย้อนไปตอนอายุ14-15ดูสิ ฮะ เห็นไหม สารพัดสารเพ คนเราเนี่ยมันไม่รู้จักหรอก นะ หลวงตามาอยู่นี่อยู่ในป่าในเขาเมื่อก่อนอยู่คนเดียวนะ เห็นไหมมาอยู่ใหม่ๆแห้งแล้งไหมนั่นน่ะเห็นไหมแดงๆที่ถ่ายภาพไว้เขาไปขยายมัน นะเห็นไหม ไฟฟ้าไม่มีเห็นไหมกูแบกเครื่องทำไฟเพื่อจะไปสร้างกุฏิเห็นไหม ฮะ มุงหญ้าเห็นไหม เมื่อ4 ปีที่แล้วนั่นน่ะ เนี่ยสร้างวัดนี้มา4 ปีนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยกว่าจะมีถนนขึ้นมากว่าจะมีอันนี้โอ้โหมือกูนี่ แตกหมดอะทุบหินอะ เยี่ยมอยู่แล้วกู เจ๋ง <laughs> กูเจ๋งอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยว นะ ถ้าไม่เจ๋งกูจะทำถนนได้เลย เครื่องมือก็ไม่มีนะค้อนปอนทุบ เอาหินมาเรียง เห็นไหม รถก็ไม่มี มีแต่พระเนี่ยถนนพระธรรมล้วนๆเลย นะ เห็นไหม ว่าจะได้มาเห็นไหมเนี่ยพวกมึงยังขับรถขึ้นมาได้สบายเลย เมื่อก่อนนี่กูเดินลัด <laughs> เออ ตอนนี้มีแอร์ด้วยเห็นไหม สบายเลยดิ เมื่อก่อนเนี่ยปวดขี้เนี่ยกูไม่มีห้องน้ำกูไปขี้ตามป่าเนี่ย ขี้แล้วก็เดินหนี ตอนนี้ไม่ได้แล้วไม่ฉี่เยอะ <laughs> แหม เราเมียมาปล่อยวัดเยอะเลยเนี่ย ใช่ ได้ ฮะ อ๋อ สิ้นคิด เดี๋ยวจะ เมื่อกี้มีคนไหนว่าถามเรื่องพุทธวจนะวัดพุทธวจนะกับกู ขอยืม
อย่าคิด
นะ
ใช่
ขอยืมตา
ไม่ให้
คึกฤทธิ์มาพูดหน่อย ตาคึกฤทธิ์ไง
อย่าคิด ใช่ไม่ให้ความคิดเกิด วิธีไม่ให้ความคิดเกิดคือเกาะลมเขาไว้ เกาะลมเขาไว้คือเกาะกาย จัตตโสวิญญาณติติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ มันวนไปตั้งในสี่ที่พระเจ้าให้ตั้งยึดไว้ยึดไว้หนึ่งที่ยึดให้แน่นเลย กายคตาสติยึดให้แน่น ปุ๊บอย่าให้ไปสร้างการเกิดอีกสามที่ เมื่อไม่สร้างการเกิดสามที่พอกายพังปั๊บเนี่ย วิญญาณจะไม่มีที่ตั้ง เมื่อวิญญาณไม่มีที่ตั้งกายพังวิญญาณไม่ปรากฏที่ใดไม่มีนามรูปที่ใดไม่มีวิญญาณเอเสวันโตทุกขสันั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ โยมจะได้สภาวะของอสังขตาธาตุคือนิพพานในทันทีเลย พระเจ้าจึงบอกถ้าใครไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายคนนั้นต้องได้นิพพาน ได้อมตะ เนี่ยตรัสยันแค่เนี้ยบรรทัดเดียวแค่นั้นนะ กายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม นึกถึงลมให้ได้อยู่กับลมแนบกับลมให้ติด ตายคาลมไปเลย
นี่ ทีนี้ก็จะย้อนมาให้ฟัง วิธีหยุดคิดใช่ไหมกูว่าโอ้ยกูขึ้นเลยนะ กูว่ามึงปักหมุดมาสินัดพบกันต่อยกับกูเลยกูว่า ร่างกายกูอยากปะทะเหลือเกินกูว่า มันมาถ่ายภาพกูมันเอาไปลง กูจะไปรู้เรื่องเลย จริงไหมล่ะ คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ากูเล่นโซเชียล กูจะไปเล่นมันทำไม จริงไหมเนี่ยมันซื้อโทรศัพท์มาให้กูเลยมันก็ไม่เปิดเฟซบุ๊กให้กู กูเปิดไม่เป็น นะจริงไหมล่ะ แต่กูก็ดูเป็นอยู่ ตอนเนี้ย TikTok มันก็โหลดมาให้กูดูตัวเองไง ไปดูคอมเมนต์ด่ากูอย่างเดียวเลยมันไหน จริงยิ่งใหม่ๆนะคนด่ากูเนี่ย 99.9 สาธุอยู่คนเดียวแค่คนถ่ายนั่นแหละ จริงไหมล่ะ เขาก็ว่าทำไม เขาด่าหลวงตาทำไมหลวงตาไม่ด่าตอบ กูบอกถ้ากูด่าตอบกูกับมันก็ไม่ต่างกันหรอก จริงไหมล่ะ ฮะ ตามสบาย พวกจิตอาสากูว่า แต่ว่า มันก็เป็นกรรมของกูนะ คนไม่รู้จักกันก็ด่ากันไง กูว่ามันอิจฉากูนะ เห็นไหมช่วงซีรีส์7รถในตำนานเขาเรียก กูไม่รู้เรื่อง ตื่นเช้ามานี่ ฉันเสร็จปุ๊บเดินออกมารถถอยอื้นมามันถอยออกมา อ้าวผูกโบแดงซะแล้วนิมนต์หลวงตามารับ บังเอิญวันนั้นเป็นเช้าวันที่16เห็นไหม ว่ากูก็เลยรับ
ที่ BMW ใช่ไหมครับ
ซีรีส์7
ยืนค่ะ
นะ
ยืนหลวงตายืนหน้ารถอะค่ะ
ใช่กูก็เลยต้องแอคหน่อย แล้วมันก็ไปตีเข่าออกมาว่าโอ้โห แม่ชีมอบของขวัญให้พระ แล้วก็หาว่าไม่เหมาะสม กูว่ากูเหมาะสม จริงไหม กูเหมาะสมแม้กระทั่งโรลส์รอยกูว่า จริง ไม่ได้หรูหรากับกูหรอก จริงไหม ถ้ากูอยากได้สิ่งพวกนี้กูจะมาบวชทำหาอะไรกูว่า แล้วสัมภาษณ์กูไทยรัฐทีวีมันสัมภาษณ์กูวันแรกกูก็บอกว่า มึงต้องรู้จักกู นะ จริงไหม กูบริจาครถไปตั้ง100 กว่าคันแล้ว ฮะ กูไม่ได้สนใจ BM ซีรีส์จงซีรีส์7อะไรหรอกอันนี้กู อดทนนั่งนะ เพื่อให้เขาดีใจไง กูไม่ชอบนั่งกูชอบนั่งรถตู้มากกว่า จริงไหมล่ะ ใครจะไปนั่งรถเก๋งรถซีดานพวกนี้วะ นะ ไม่ใช่วัยรุ่น นะ และแม่ชีเอาเงินมาจากไหนอย่างเงี้ย มึงทำไมไม่ถามแม่ชีล่ะ ปัญญาอ่อน จริงไหมมึงคิดว่าแม่ชีเขาไม่มีตังค์ไง ฮะ แม่ชีบางคนเขามาบวชมีเงินเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเขายังอยู่นี่เลย มึงจะไปรู้ภาษีภาษาอะไร ที่บอกให้ ฮะ บางคนเพื่อนกูนี่เป็นนักธุรกิจหมื่นล้านเนี่ยไอ้จวบไปตายคาพระเหลืองเนี่ยแม่เพิ่งตายไปเนี่ยเขาก็บวช พระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์นะเว้ย ไม่ใช่กูเป็นขอทานแล้วอยู่ไม่ได้มาบวช กูเป็นเจ้าของเต็นท์รถนะเว้ย จริงไหม โอ้ยสิ่งที่มันเอามาถวายกูทิ้งมาก่อนแล้ว กูเนี่ยมีบีเอ็มกี่คันเนี่ยไหม เบนซ์กี่คันเนี่ยมีหลักฐานหมดแหละ กูบริจาคไปหมดเอาผ่านเวลไฟไม่รู้กี่คันกูบริจาคไปเห็นไหม กูจะไปสนใจทำไมกูสนใจศีลธรรมมากกว่า ใช่ไหม กูจะมีมาทำไม นะถ้าเป็นโยมเนี่ยกูก็หาอยู่แล้วนะเพราะกูมีเป้าหมาย ตอนนี้กูไม่มีเป้าหมายแล้ว หมดเป้าหมายเมื่อก่อนเป้าหมายมีไว้เสียบแทงอย่างเดียว กูก็ต้องหาเงินเยอะๆมีเงินเยอะๆมีรถจริงไหม เพื่ออ่อยตัวเมียไง นั่นคือเป้าหมายกูเมื่อก่อนแต่ตอนนี้กูหมดสิ้นเป้าหมายตรงนั้นแล้วกูจะไปสนใจทำไม เห็นไหมเมื่อวานนี้ก็บริจาครถเก๋ง2 คันวันนี้ก็บริจาครถ2 แถวอีก2 คัน เฉพาะเดือนนี้ปีนี้มาเนี่ย50-60 คันละมั้ง ฮะ ฮะ
เปิดประมูลไปแล้ว
ไม่ประมูลหรอก รถคันนี้กูก็เลยเก็บไว้ ไม่ยอมให้ใครกูไม่ยอมบริจาค
มันก็เห็นแต่ทาง
ฮะ เหมือนเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมมี
เออเห็นอยู่ข้างหน้า
ผู้หนึ่งมามั้ง
เฉียงเฉียง
มาแล้วมาถวายตังกูเนี่ย
ตรงที่นี้
บอกขอใช้หนี้สงฆ์เอ้ากูจ่ายเงินดอกจะเมื่อไหร่กูว่า นะ ไม่เผื่อมาวัดแล้วมาหลงกินของวัดเอ้ากูไปกินของโยมกูไม่เป็นหนี้โยมใจหาเลยเหรอ ฮะ กูถามอย่างเงี้ย ไม่เผื่อมาเนี่ยมาเหยียบเอาดินอยู่วัดออกไปกูว่ากูไปข้างนอกกูไปเหยียบของโยมเข้ามากูไม่เป็นหนี้เขาเหรอ ศาสนาเรามีคุณค่าแค่นี้เหรอ ฮะ กูว่าพระนี่แหละเป็นหนี้โยมอยู่ทุกวันนี้มันกินของโยมเขา ฮะ แล้วก็ไปเขียนใส่ตู้บริจาคไว้ใช้หนี้สงฆ์อย่างเงี้ย
ไม่มีสงใช่
ไม่มีหรอกที่นี่มีแต่สงฆ์เนี่ยเป็นหนี้โยมถ้ามึงไม่ประพฤติดีปฏิบัติชอบมึงเป็นหนี้โยมใจหามึงตายเป็นเปรตเลย ฮะกินของชาวบ้านเขากินแต่บุญชาวบ้านเขา มึงรู้ไหม ฮะ มึงอย่ามาอวดดีนะบวชแล้วได้บุญนี่ไม่มีทางมึงทำชั่วยิ่งชั่วกับโยมก็อีก จริงไหม
แล้วจริงไหมคะที่ว่าพระเนี่ยห้ามรับตังค์อ่ะห้ามจับตังค์อ่ะจริงไหมคะ
มึงไม่ต้องไปให้พระองค์นั้นมาให้กูเนี่ย กูเนี่ยรับไม่อั้น ฮะ แหมของเขาเอามาทาน ฮะอย่างรถเนี่ย เขาเอามาทาน มันจะเป็นโลกาวัชชาที่ไหน กูไม่ได้ซื้อเอง เขาเอามาให้มึงจะบอกปฏิเสธไม่เอาไม่เอาเขาจะเสียใจไหม มึงรับไว้แล้วมึงไม่เอามึงไปให้คนอื่นได้ไม่ใช่เหรอ ฮะ ของมันไม่มีโทษมันเป็นของบริสุทธิ์เนี่ย เขาทำด้วยใจเขาไม่ใช่เหรอ เหมือนเขาเอาเงินมาใส่บาตรเนี่ย เฮ้ยเขาตั้งใจเงินที่เขาหวงที่สุดเขามาใส่บาตรถ้าพระไม่บอกว่ามันบาปเนี่ย มึงว่าใจเขาจะตกไหม ถ้ามึงเอาใส่บาตรแล้วมึงไม่เอามึงก็ไปให้คนอื่นเขาสิ ได้บุญต่อด้วยไอ้คนใส่ก็ได้บุญไอ้คนรับไปก็ได้บุญมึงแค่เป็นสะพานไม่ใช่หรือพระ ฮะ มันต้องมีปัญญา ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนางมงายนะ ฮะ
เดี๋ยวให้งานตามไป
จริงไหมล่ะ
คนบ่มีแล้วครับ
งั้นพระพุทธเจ้าจะ ถามว่าสอนให้ทานศีลภาวนาทำไมอ่ะ ฮะ จริงไหม ไอ้นี่ก็เสียเงินอีกแล้ว
อาจารย์ตกกิน
นะ
ตัวละกิน
นะ ถ้ากูตีหัวมันดีก็คงดีหมดแล้วล่ะ <laughs> ฮะ ขอให้มีสตินั่นนะเห็นไหม ทำอะไรก็ทำด้วยปัญญาไม่ได้ทำด้วยความหลงไม่ได้ทำด้วยความรัก จริงไหม อย่างมา เห็นไหม
เห็นแต่ในเพจครับตามเพจอยู่ <laughs> อืม
ผ้ากันเปื้อน เมืองนอก
โอ้ต้อง อืม อืม